เอานะฮะ กลับมา กลับมาในรอบสามวัน สองวันนี่แหละ มา มาเล่น Funky Friday แก้ แก้เข็ดกันดีกว่า มันจริงแบบนี้เล่นมานานแล้วแหละ เล่นไม่ค่อยนานนะแต่ว่าฝีมือยัง ยังต่ำต้อยอยู่ อันนี้แล้วก็เอา speed เป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ เลย มา ลองดู สวัสดีครับ มันมาเลยปุ๊บ จะปีปั๊บปั๊บปีปั๊บตึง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  ปั๊บปีปั๊บ อุ้ยมาเร็วเกิน โอ้โห เดี๋ยว เพลงเร็วๆ ได้ยินเสียงชัดเจนเลยฮะ เอา เข้ามาทำไม ไหนเข้ามาทำไมเรา เอาเอาเอาค้าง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  ปีปั๊บปีปั๊บมาปั๊บมาปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปีปั๊บปั๊บปีปั๊บตึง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 เพลงประจำ Earthquake Simulator นี่ผมคือผู้เล่นใหม่ของ Funky Friday เราเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะตัวผมต้องฝึกฝนตัวเองก่อน นั่นแหละ มีคอมเมนต์นะ ถ้าใครมาคอมเมนต์แบบไม่ถูกใจอ่ะเตรียมตัวโดนแหละ โดน เอาดีๆไม่ชอบ ต้องเอาเร็วๆถึงจะชอบ อีบ้าปีบ้า เพื่ออะไร บอกเลยหกพอยต์ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ดูนะ ดูดูดู นี่ผมยังเด็กอยู่เลยนะ ยัง แล้วผมเพิ่งเล่น Rainbow Friends ไปเมื่อกี้เดี๋ยวโดน ยังโอ้เรียนฉลาดทุกแม่งสอนแม่งไม่ยังไม่จำไม่มีใคร ใช่ไง แม่งโง่ที่หัวร้อนเพราะ หัวร้อนทันที เล่นโง่ อืม อืม อืมมันต้องได้ทุบ เออดีๆไม่ชอบ ก่ออีกตาหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปเลย เดือดจัดอะตอนนี้ เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนนะ เอาเอาฮาร์ดกัน แล้วก็ ไม่เอาดินแดงสีแดงดิ เอาเป็น โอ้นี้แล้วกัน ไม่รู้แหละ เรียกแบบเรียก
Three, two, one,
ทำไมมันไปมันไปเน้นที่ติดลบอะ แต่ให้ถ้าถ้าผมชวนมาเล่นแบบนี้นะ ไม่เหลือแน่ จะเล่นไม่มาแข่งเลย เล่น E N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  E เอาเอาไปกดผิด อันนี้คลิปสั้นสุดๆเลย นี่คือคลิปที่สั้นที่สุดของ ของนี่คือวิดีโอที่สั้นที่สุดของช่องเราแล้ว ทุกคนไม่จะได้ยินเสียงแบบโคตรเยอะ เสียงผิดอย่างเยอะ มา นี่คือบทเรียนสำคัญของมันนะ ของคนนี้ เดี๋ยวตัดภาพก่อน ฮ่าฮ่าแกไม่รอด แกไม่รอดแน่ คุณอีสาน แก จบกันไว้แค่นี้ บ๊ายบาย